สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ คราวนี้เป็นการนำเสนอเทคนิคเล็กๆน้อยๆกับไอ้เจ้าถุงเนี่ยครับ ถุงกระสอบ นะครับ ถุงที่มันมี เย็บตรงปากถุงแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะพบได้โดยทั่วไปตามถุงอาหารแมว แล้วก็ถุงปุ๋ยถุงดินอะไรพวกนี้นะครับ นี่ แล้วเวลาเราจะเปิด บางทีท่านอาจจะเปิดแบบนี้ ใช้มีดครับ แทดแทดแทดมันเข้าไป แทดแทดแทดมันเข้าไป ตัดตัดแม่งไปทีละ จุดทีละจุด แม่งโคตรน่ารำคาญ หรือบางทีก็ใช้กรรไกรนะครับ งะ งัด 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 ฉับ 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 ตัดแล้วดึง ตัดแล้วดึง แม่งเหนียวชิบหาย เนี่ยครับ สุดท้ายบางทีทนไม่ได้ครับ ก็ตัดลุยดะแม่งไปเลย คือถ้าท่านเคยทำแบบเนี้ยทั้งหมดเนี่ย ยินดีด้วยครับ เราเป็นเพื่อนกัน ผมก็เคยทำ แต่จริงๆมันมีวิธีเปิดอยู่นะครับ เนี่ยครับ วิธีเปิดก็ง่ายๆครับ เห็นตรงที่มัน เป็นปมแรกนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ถ้าเราตัดมัน แค่ตรงเนี้ย งึบ แก็บ แล้วมันจะมีเส้น ถ้าอันนี้เป็นเส้นสีขาวเนี่ย ก็ดึงได้เลย ดึงปรื๊ด ปรื๊ด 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 ยาวไปถึงจนสุดนะครับ เท่านี้เปิดได้ละ นี่คือวิธีเปิดที่ถูกต้อง แล้วถุงก็อยู่ในสภาพดี ไม่เยิน นี่ แกะออกมาได้เลย คือถ้ารู้วิธีอ่ะ มันไม่ยากหรอก ปัญหาคือ เราไม่รู้วิธีไง ตอนแรกมาถึงก็ตะลุยดะเลย แล้วบางทีก็ทำให้หงุดหงิดเนาะ เนี่ยครับ พวกถุงปุ๋ยก็วิธีเดียวกันครับ งึบอันแรกออกไป แล้วก็ดึง ดึง เห็นไหมครับ มันจะไล่รันออกไปเลย ยาวๆ ดึงออกง่ายครับ ไม่ต้องออกแรงอะไรเลย มันก็จะ ไปของมันเองละ เนี่ยคือถ้าถูกต้องมันจะง่าย ถ้าทำไม่เป็นก็จะเหนื่อยหน่อย ดูครับ ดูอีกทีนะครับ ง่ายๆแค่นี้ครับ กรึบดึง สำหรับอันนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากแชร์หน่อยนะครับ ผมคิดว่ามันต้องมีคนเปิดไอ้ถุงกระสอบแบบเนี้ยไม่เป็นหลงเหลืออยู่ในโลกอีกนะครับ นอกจากผมเนี่ย ก็ฝากหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ